นี้ออกจากหัวไม่ได้บ้างแบบฟูลิ่งมั้งคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Feeling Yvesfird Beauty ค่ะ วันนี้ Feeling จะมาทำ React เพลงค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่ Feeling แบบว่าเห็นเพื่อนๆของ Feeling ทาง IG เนี่ยกลายเป็นแดนเซอร์เพลงนี้กันไปแล้วนะคะ แบบว่าเฮ้ยเป็นมหากาพย์มากเลยนั่นก็คือเพลงเจนนุ่นโบนะคะ เพื่อนๆก็แบบได้ยินจนแบบว่าไม่สามารถที่จะมันออกจากหูได้เลยใช่ไหม Feeling ก็เหมือนกันทั้งๆที่ยังไม่ได้ฟังแบบเวอร์ชัน original กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเวอร์ชันเต็มกันเฮ้ยว่ามันคือเพลงอะไรแล้วทำไมแบบเพื่อนๆทุกคนถึงกลายเป็นแดนเซอร์เพลงนี้กันหมดแล้วโอเคค่ะตามไปดูกันเลยเดี๋ยวฟูลิ่งขออนุญาตฟังเพลงนี้จากมือถือนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในระดับสายตาเดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็น react ของฟูลิ่งได้ชัดเจน โอเคค่ะเจนนุ่นโบ ซึ่งก็จะมีแบบหลายเวอร์ชันมากๆเลยแต่ฟูลิ่งคิดว่าเวอร์ชันนี้น่าจะเป็น original นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลย 5 4 3 2 1 ไปค่ะ
ย้อนไปเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนะคะ
เอา โฆษณา
ของเบลบอกได้เลยว่าแย่มาก
ไปค่ะซุปเปอร์วาเลนไทน์เจนุ่นโบ อ้าวเขาไม่เต้นอ่ะ เฮ้ยแบบขอดูอันที่เต้นได้ปะ แป๊บนึงแป๊บนึง ย้อนกลับย้อนกลับขอดูอันที่เต้น ใช่อันนี้ปะวะอ่ะน่าจะเป็นอันเนี้ย original นะคะ ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ โอเคไปค่ะ original
และนี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
ขออนุญาตฟังจากในมือถือทุกคนจะได้เห็น react ขออนุญาต stop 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 แป๊บหนึ่งอ่ะโอเค มันก็เป็นเพลงที่แบบว่าโจ๊ะแล้วก็เหมาะสำหรับสงกรานต์บ้านเราช่วงนี้มากๆ แล้วเป็นเพลงที่สนุกมากแล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้เพื่อนๆหลายคนในจีบลิงกลายเป็นแดนเซอร์นะคะขอไม่วิเคราะห์เรื่องจังหวะเรื่องเพลงเรื่องอะไรแบบนี้นะเพราะไม่มีความรู้เลยแต่ว่าเฮ้ยฟังรู้สึกมันง่ายแล้วก็ฟังแล้วลื่นหูดีแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงไทยกำลังมาส่วนตัวบอกนิดนึงไม่ฟังเพลงไทยมาเป็น10 ปีแล้วถ้าเพลงไหนที่แบบเข้าหูแล้วก็เปิด YouTube แล้วก็ฟังเนี่ยต้องเป็นเพลงที่ดังมากๆนะคะฟูลิงไม่เคยแบบว่าเปิด YouTube แล้วก็ฟังเพลงไทยแบบนี้มานานมากแล้วนะคะถือว่าเป็นเพลงที่แบบฮิตแล้วก็ดังมากๆเลยวันนี้ได้ยินทั้งวันเพื่อนแบบเต้นทุกคนไหนใครเอาเพลงนี้ออกจากหัวไม่ได้บ้างแบบฟูลิงมั้งคะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้มากๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากดูคลิป React เพลงของฟูลิงอีกนะคะ พิมพ์ลงมาบอกข้างล่างกันได้เลยแล้วก็ก่อนไปเช็คให้ชัวร์ว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงแล้วก็หัวใจทางซ้ายมือลาวหรือยังนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจฟิลลิ่งด้วยการกดไลค์สีแดงทางขวามือนะคะ จะแบบรักทุกๆคนมากๆเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ฟิลลิ่งต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย